เป็นเรื่องที่ชัดเจนครับอยากจะชวนญาติมาทดลอง ญาติทั่วไทยเลยนะครับคือใครก็แล้วแต่ที่ได้รับวิดีโอนี้เนี่ยอยากให้ทดลองครับเพื่อพาตนเองเข้าไปสู่ขั้นตอน3ขั้นตอนของชีวิตก็คือการที่เราเป็นมือสมัครเล่น ไประดับหนึ่งครับเราจะเป็นเข้าสู่การเป็นมืออาชีพ ถ้าใครนะครับมีใครสักคนเนี่ยไปต่ออีก ก็จะไปสู่ขั้นตอนของการเป็นเซียนเป็นผู้เชี่ยวชาญ หรือเป็นระดับปรมาจารย์เลย เอายกตัวอย่างง่ายๆเพื่อให้เข้าใจนะครับ มีคนที่เป็นมือสมัครเล่นในกีฬาสนุกเกอร์ จากนั้นเนี่ยเขาจะเป็นมืออาชีพแข่งขันได้แน่นอนครับ ในจำนวนผู้ที่เข้าแข่งขันน่ะจะมีคนที่รู้สึกว่า คนนี้เนี่ยเซียนจริงๆเป็นปรมาจารย์ยกตัวอย่างให้ชัดเข้าไปอีกนะครับก็คือการแสดงในเรื่องของมายากลมายากลขั้นเทพขั้นเซียนเนี่ยเราจะเห็นได้อย่างชัดเจน ผมกำลังจะพูดถึงอะไรครับ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ครับที่คนเราจะเป็น เราสามารถที่จะไต่ระดับไปได้ตั้งแต่มือสมัครเล่นมืออาชีพเป็นเซียนเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นปรมาจารย์แล้วแต่เลือกเลยนะครับ ทุกคนสามารถเลือกได้ครับ การทดลองนี้เนี่ย มันคือเพื่อผลประโยชน์ของตัวผมเองด้วยของท่านด้วยและของทุกคนถามว่าทำไมผมต้องบอกต่อไปทุกวันมันคือการทำความดีแก่กันหรือการทำบุญครับ แต่มันเป็นผลพลอยได้นะยกตัวอย่างครับ การที่คนไทยเนี่ยก้าวไปสู่การเป็นมืออาชีพเป็นเซียนแบบดีๆในด้านต่างๆคนไทยรวยขึ้น คนไทยมีความสุขมีความภูมิใจมากยิ่งขึ้น ผมเองก็มีความสุขไปด้วยเพราะว่าประเทศไทยดีขึ้นอ่ะยกตัวอย่างมีประเทศหนึ่งครับ เป็นประเภทแบบว่า ค่าแรงต่ำมีคนมาลงทุนเยอะมากแต่ก็ ท้ายสุดแล้วก็ต้องถอนทุนออกไปเพราะว่าคนในประเทศนั้น ด้อยคุณภาพ เป็นแรงงานแบบราคาถูกแบบไร้ฝีมือแต่ถ้าประเทศหนึ่งครับค่าแรงก็สูงกว่าแต่คนส่วนใหญ่เป็นคนที่เป็นแรงงานมีฝีมือนี่ คุยเพื่อให้เข้าใจครับคือสิ่งที่ผมอยากจะได้จริงๆก็คืออยากจะเจอครับ คนอีกคนนึง อาจจะเป็นท่านก็ได้ที่เป็นอีกคนนึงซึ่งบอกต่อวิดีโอนี้บ่อยๆตลอดเพราะว่าวิดีโอนี้เป็นเพียงวิดีโอแนะนำคือผมทำข้อมูลต่างๆไว้พอประมาณแล้วเพื่อให้ญาตินะครับได้ไปดูในเกมต่างๆตั้งแต่เกมที่1ถึงเกมที่11สามารถเข้าไปดูใน YouTube เลื่อนไปที่ playlist นะครับแล้วก็ เข้าไปดูเกมต่างๆได้เลยนะครับ เป็น playlist รางวัลชีวิตแล้วหลังจากนี้ผมจะเขียนเป็นหนังสือในส่วนที่เป็นมือสมัครเล่นมืออาชีพแล้วก็เป็นเซียนเป็นปรมาจารย์ในเรื่องของครับ การที่3อย่างนะครับ คนดีขึ้น พร้อมที่จะดียิ่งขึ้น เป็นทีมที่ดีเป็นเราเป็นพวกเราที่ดีที่พร้อมจะดียิ่งขึ้นจากนั้นเนี่ยพัฒนาทั้งปวงสิ่งต่างๆเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นสิ่งต่างๆทั้งปวงที่ดียิ่งขึ้นเนี่ยจะสนับสนุนอะไรครับก็สนับสนุนการที่คนเราเนี่ย ดีขึ้นใจและกายของเราดีเรามีความสุข ความเป็นทีมของเราดีขึ้น เพื่อให้ญาตินะครับ เป็นกำลังใจด้วยแล้วเข้าใจว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เพ้อฝันนะครับในการที่คนเราจะทำให้ตนดีทีมดีสิ่งต่างๆทั้งปวงดีขึ้นเนี่ย มันมีจุดพลิกอยู่นิดเดียวก็คือการที่เราไปใส่ใจไปฝึกใส่ใจวันแรกเนี่ยความใส่ใจไม่เท่าไหร่ แค่แบบ วันนี้เราจะฝึกใส่ใจชีวิตเราให้ดี วันแรกมันไม่เท่าไหร่ครับแต่ถ้า บอกทุกเช้า ก่อนที่จะลุกขึ้นมาครับตอนลุกเนี่ยไม่อยากให้ลุกแบบลุกพรวดพลาดขึ้นมาเลยนะครับ ก่อนลุกเนี่ยค่อยๆนวดตัวค่อยๆนึกไปอย่างวันนี้เนี่ยผมนึกขึ้นมาได้ว่า คือผม ทำวิดีโอเยอะมากด้วยความไม่รู้ครับ เป็นแบบเด็กที่สนใจอยากได้ใครดีมองว่าประเทศจะพัฒนานะ ต้องเน้นไปที่การพัฒนาคนนะแล้วทำยังไงล่ะถึงจะพัฒนาคนได้ดีนะครับจนวันนี้เป็นวันที่14นะครับ สิงหาคม 2566 เป็นวันจันทร์เป็นวันหยุดด้วยนะครับผมก็นึกออกแล้วก็จะมาชวนญาติทำ ตนดีเนี่ยผมทำได้เองแล้ว แต่ทีมดีเนี่ย เรายังทำไม่ได้ไงก็ต้องมีวิดีโอที่มาบอกญาติมาชวนญาติว่าเรามาทดลองพัฒนาทีมดีกันเถอะจากนั้นเนี่ยพอเราเป็นทีมดีได้จริงมีความเป็นเราได้จริงเราก็ ไปพัฒนา สิ่งต่างๆแวดล้อมเราให้ดีขึ้นบ้านเราให้ดีขึ้นกิจการเราให้ดีขึ้นกิจกรรมการงานต่างๆเนี่ยของเราให้ดีขึ้นมีชีวิตที่ดีมีความสุขนะครับมีความสุขมีความสำเร็จจริงๆนะครับถามว่ามันเกิดขึ้นยังมันยังไม่เกิดผมเพิ่งค้นพบเมื่อวันที่14นะครับแต่มีรากฐานคืออยากให้ญาติไปดูใน playlist เพื่อเอามาเติมเต็มการเป็นมือสมัครเล่นมือสมัครเล่นก็คือสมัครใจเข้าไปเล่น นะครับเริ่มตื่นเต้นกับมันเริ่มคึกคักกับมันนะครับก็ผมมีข้อมูลพื้นฐานไว้แล้วหลายร้อยวิดีโอนะครับญาติสามารถไปเป็นมือสมัครเล่นเข้าไปดูใน YouTube อ่ะ ช่องนี้แหละนะครับชื่อนี้แหละชื่อวิดีโอเข้าไปใน YouTube จากนั้นไม่มีส่วนเพิ่มเติม จากนั้นก็กดเข้าไปใน playlist รางวัลชีวิตแล้วก็มี playlist ต่างๆไล่ย้อนกลับไปนะครับนี่คือลักษณะของมือสมัครเล่น ส่วนมืออาชีพคืออะไรครับโอ้โหเราเริ่มเล่นได้ เราเริ่มที่จะ มีเวทีให้เราเล่นนะครับมีความชัดเจนในการเล่นคือเราชัดเจนยิ่งขึ้นว่าชีวิตเราจะดี อันนี้เนี่ย ผมสารภาพว่าผมทำเป็นเกมตั้งแต่เกมที่1ถึงเกมที่11ใกล้เคียงนะครับใกล้เคียงความเป็นมืออาชีพจากนั้นครับ ในการเป็นเซียนเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือปรมาจารย์เนี่ย ผมมีอยู่ 5 จุด แต่อยากให้ญาติไปค้นเอง แต่จุดแรกๆเนี่ยเริ่มต้นจากการฝึกใส่ใจ ใส่ใจวันแรกที่จะทำให้ตนเองดีขึ้นเนี่ยเราทำได้ไม่เท่าไหร่หรอก เราตื่นมาเรานวดตัวเราพยายามมีความสุขกับตนเอง จากนั้นครับ การที่เราใส่ใจทุกวันพลังใส่ใจก็จะเพิ่มขึ้น ความเคยชินกับการใส่ใจก็จะเพิ่มขึ้น จากนั้นเราจะเป็นคนที่ไปค้นเองว่าทำยังไงนะ ตัวเราถึงจะดีร่างกายและจิตใจ จุดหนึ่งซึ่งผมอยากจะเสนอให้ญาติลอง ก็คือใช้ชีวิตไปตามปกติเหมือนที่เคยใช้ แต่ลองแทรกเข้ามาครับ แทรกกิจกรรมการงานที่จะทำให้จิตใจและร่างกายของเราดีขึ้น ร่างกายไปออกแบบได้เอง แต่จิตใจครับ จิตใจคือการที่เราหันมาดูภายในดูใกล้ตัว ยกตัวอย่างครับ ผมเคยเห็นคนบางคนนะครับ โอ้มีความสุขรู้สึกคึกคักมากกับการเล่นเกม กับการดูดาราที่เราชอบยิ้มมีความสุขเลยนะครับ ตื่นเต้นคึกคัก แต่เขาจะรู้สึกหงุดหงิดรู้สึกแบบไร้ชีวิตชีวานะครับหน้าเป็น ก้นไก่นะครับ เลยกับ ชีวิตตัวเองกับสภาพชีวิตปกติของเขา เขาจะเครียดเขาจะอารมณ์เสียได้ง่ายมากนะครับ กับตนเองกับคนรอบข้าง แต่เขาจะรู้สึกดีทุกครั้งกับเกมกับดารากับตัวการ์ตูนที่เขาชอบนะครับเฮ้ยถ้าทำอย่างนี้เนี่ยมันไม่ใช่แล้ว ตัวการ์ตูนมันอยู่ไกลมากนะครับ มันอยู่ภายนอก เกมเนี่ย <laughs> แน่นอนมันอยู่ใกล้ตัว แต่มันก็เป็นโลกเสมือน แต่การที่เราหันมาดูภายในมาใส่ใจความรู้สึกของตนเองให้ดีนะครับ ตรงนี้เนี่ยเพื่อให้เป็นแบบ เป็นตัวอย่างนะครับ หรือเป็นอุทาหรณ์ก็ได้นะครับ อยากจะบอกว่า มันคือชีวิตเราเองครับ เราสามารถที่จะ มันเหมือนกับรถยนต์คันหรูๆเลย มันก็สร้างมาจากแร่ธาตุที่แบบดูแล้วไม่ใช่รถยนต์หรูนะครับ แปลว่าอะไรครับ ชีวิตเราเองเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาขนาดนี้ เราจะมาใส่ใจรักรู้สึกดีกับมันไม่ได้เหรอ การที่ไปเล่นกับความรู้สึกนะครับ อุทาหรณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือ มีคนหาเงินมากมาย เพื่อไปซื้ออะไรกินเพื่อทำในสิ่งที่จำเป็นที่ต้องการนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่คนเราทำก็คือความสุข แล้วถ้าเราสามารถมีความสุขได้ในตอนนี้เลย จากการไม่ใช้เงินด้วยพลังใส่ใจที่เราฟูมฟักมา แล้วใส่ใจเล่นกับความรู้สึก ให้เป็นความรู้สึกที่ดี การที่คนเราไปเล่นกับความรู้สึกได้ดีจริงๆนะครับ อยากให้ไม่ฟังวิดีโอนี้ผ่านไปนะครับ แต่อยากให้มาฟังซ้ำแล้วก็มาลองนึกดูว่ามันจริงไหมนะครับ การที่ไปเล่นกับความรู้สึก การที่เรามีความรู้สึกที่ดีที่มั่นคง พร้อมกับจิตใจและร่างกายที่ดีพอประมาณแล้ว เราจะรู้และเลือกไปต่อได้เองนะครับ เพื่อให้เกิดความชัดเจนเข้าไปอีกนะครับ พูดถึงเรื่องการใส่ใจร่างกายและจิตใจ อยากให้นึกถึงครับ ทุกวันนี้เนี่ยมีคนที่ ส่วนใหญ่เขาจะแต่งรถกระบะ รถกระบะเนี่ยเขาแต่งเขาไม่ได้แต่งแค่ภายนอกนะครับเขาแต่งเครื่องยนต์ด้วยเขาเปลี่ยนท่อจากพลาสติกเปลี่ยนจากเครื่องยนต์ที่มันรูปลักษณ์ธรรมดาเนี่ยเป็นท่อก็เป็นท่อโลหะเป็นท่อโลหะที่มีความคงทนคือคล้ายกับว่าขับลุยได้ดีมากไม่เสียง่ายๆแปลว่าอะไรครับแปลว่ารถยนต์ยังแต่งได้แต่งให้มีคุณภาพได้ทั้งเครื่องยนต์และ ตัวรถให้ทั้งแข็งแกร่งและสวยงามนะครับรถยนต์คันนั้นนะครับที่เขาแต่งมีคนแต่งแล้วออกรายการทีวีนะครับ แปลว่าอะไรครับแปลว่าการที่เราจะแต่ง สมรรถนะสุขภาพคุณภาพของร่างกายและจิตใจของเราให้ดีเพื่อนำไปใช้งานเนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญจุดเริ่มต้นก็คือตื่นนอนมานะครับอย่าทะลึ่งพรวดขึ้นมาจากการตื่นนอนแต่ค่อยใจเย็นนวดตัวนะครับแล้วบอกว่า ฉันจะเริ่มนะครับ มีรักตนเองมีชีวิตที่ดีนะครับจากนั้นเนี่ย เราแทรกเข้ามาแบบนี้แล้ว ค่อยๆสมัครใจแทรก สิ่งต่างๆเข้ามา ตัวเราก็จะดีขึ้นนึกภาพครับ การที่ผมบอกต่อวิดีโอนี้ไปทุกวันผมฝันว่าจะมีคนเริ่มทยอยมาเล่นแบบนั้น จากนั้นก็จะ มันก็เพิ่มโอกาสนะครับว่าจะมีใครสักคนที่ ทำให้ตนดีผ่านแล้วจริงๆเนี่ย มาเริ่มเป็นทีมดีก็คือเรามาคุยกันครับเรามาคุยกันคนคุยกันครั้งแรกเนี่ยมันไม่เข้าใจกันหรอก แต่คนที่พยายามปรับการคุยกันเข้าหากันนะครับแล้วคุยกันบ่อยๆให้เข้าใจ เราจะเข้าใจได้ดียิ่งขึ้นการที่คุยกันบ่อยๆจะถูกคอยิ่งขึ้นการที่เรามาเรียนรู้ฝึกสร้างด้วยกันก็คือมาคิดอะไรบางอย่างมาวางแผนมาทำด้วยกันเนี่ยมาเรียนรู้ฝึกสร้าง มากินอยู่เล่นเสพนะครับมาพัฒนาบุญปัญญาบารมีมาเชียร์กันให้ไปลงมือทำเชียร์กันให้ต่อยอดพัฒนาฝีมือพัฒนาองค์ความรู้ต่อยอดพัฒนาเครื่องมือเท่านั้นยังไม่พอครับ ฉลาดนำเครื่องมือเนี่ยมาวางต่อกันเป็นระบบเช่นสายพานการผลิตรถยนต์ เราเชียร์กันต่อครับจะมีบางคนที่สร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงานและใช้ชีวิตก็คือในการเรียนรู้ฝึกสร้างในการกินอยู่เล่นเสพของพวกเราในการพัฒนาบุญปัญญาบารมีของพวกเราจะอยู่ท่ามกลางบรรยากาศดีๆมันเหมือนกับทุกวันนี้เนี่ยมีบริษัทยักษ์ใหญ่ซึ่งเขาจ้างหัวกะทิ แต่เขาไม่ได้จ้างแค่เงินแต่จัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อมในการทำงานและใช้ชีวิตที่ดีให้กับกลุ่มคนที่จะกลายเป็นหัวกะทิเหล่านั้นเพื่อให้ได้ผลิตผลงานที่ชั้นเลิศมีคุณภาพพอได้ผลงานชั้นเลิศมีคุณภาพเขาเข้าสู่สายพานการผลิตมันก็ชนะตั้งแต่ขั้นต้นอยู่แล้วเขาก็ร่ำรวยมหาศาล แต่ถามว่าเขารับเราไหมตอนนี้เขาไม่รับเรา ผมเองก็เป็นคนแค่เป็นคนที่ไม่เก่งเป็นคนที่อะไร คือ ฝีมือด้อยฝีมือนะครับจะใช้คำว่าห่วยมันก็ อาจจะไม่สุภาพแต่ เราให้โอกาสตัวเองได้ไหมนะครับก็เผื่อเจอใครสักคนที่บอกว่าจะให้โอกาสตนเองให้โอกาสกันเองทั้งหมดครับเกิดจากการสมัครใจเต็มใจนะครับผมไม่ได้ว่าอะไรผมก็กราบขออภัยด้วยที่บอกต่อวิดีโอนี้ไปบ่อยๆตลอดทุกวันตอนนี้ผมก็กำลังเขียนหนังสือนะครับเป็นหนังสือแบบกระชับในขั้นตอนของมือสมัครเล่น ในขั้นตอนของมืออาชีพในขั้นตอนของเซียนผู้เชี่ยวชาญและปรมาจารย์ ผมจะอัดวิดีโอต่อไปเนี่ยน้อยมากนะครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอแนะนำ ก็ขอความกรุณาครับว่า ถ้า กราบอ้อนวอนขอร้องนะครับ ว่า คือไม่ใช่ว่าผมเก่งนะ ผมแค่มาเจอวันนี้นะครับแต่ความเก่งเนี่ยมีอยู่ในคนส่วนใหญ่นะครับเราสามารถที่จะเคยเห็นไหมครับคนที่แทงสนุกเกอร์ได้ขั้นเทพนะครับคนที่แสดงมายากลได้ขั้นเทพมันเห็นชัดเจนนะครับแต่เทพไม่ใช่มีแค่มายากลกับสนุกเกอร์ เทพมีหลายอย่างครับเป็นเทพในการค้าขาย เป็นเทพในการ เป็นที่รักเป็นเทพเป็นเซียนในด้านของ ผู้ปฏิบัติตามหลักธรรมของศาสนาต่างๆนะครับมันก็เป็นได้หมดเพียงแต่ว่าเราสมัครใจที่จะเป็นไหมจุดเริ่มต้นก็คือใส่ใจเป็นพิเศษ หันเหจากการที่เอาจิตไปจับสิ่งภายนอกเนี่ย ที่มันไม่ได้ส่งผลดีมากนัก มาใส่ใจภายในมาใส่ใจจิตใจและร่างกายของตนเองก่อนใส่ใจจิตใจร่างกายของตนเองเนี่ยอาจจะมันคืออะไรมันคือต้องไปคิดไปเขียนไป มีวินัยในตนเอง หันมาใส่ใจความรู้สึก ของตนเองให้ดีก่อนให้มีพลัง ใส่ใจวันแรกมันไม่เท่าไหร่แต่การที่เราไปใส่ใจไปทุกวันห่วงแรกๆของการไปใส่ใจทุกวันเนี่ยผลมันก็จะยังไม่เห็นแต่เราจะคุ้นเคยกับการมาใส่ใจตนเองทุกวันไม่ว่าเรื่องใดนะครับไม่ว่าจะใส่ใจเล่นกับความรู้สึกไม่ว่าจะใส่ใจไปเล่นกอล์ฟไม่ว่าจะใส่ใจไปอ่านหนังสือ ไม่ว่าจะใส่ใจที่จะ มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ แรกๆประมาณ10วัน20วันเนี่ยเราจะยังไม่เห็นผล แต่เราจะเคยไปใส่ใจก็อยากจะฝากว่าทุกเช้าครับอยากให้เคยมาใส่ใจตนเองว่า เราจะไปใช้3ขั้นตอน สมัครเล่นมืออาชีพเป็นปรมาจารย์นี้ กับ ตัวเลือกอะไรของเราเพื่อรางวัลที่ดีที่สุดของพวกเราหนังสือเล่มนี้นะครับสรุปครับชื่อว่ารางวัลของพวกเรา ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับว่า ได้โปรดแนะนำวิดีโอนี้บ่อยๆตลอดมันจะกลายเป็นนิสัยครับเพราะว่าถ้าท่านแนะนำแค่ครั้งเดียวเนี่ยมันก็จะหายไปแต่ถ้าท่านแนะนำตลอดมันจะกลายเป็นนิสัย เห็นแก่ตัวแล้วกันครับผมเริ่มทดลองแล้วตนดีนะครับแต่ผมอยากเจอใครสักคนซึ่งตนดีมาแล้ว แล้วมาคือตัวเองดีมาแล้ว แล้วมาทดลองการเป็นพวกเราที่ดีการเป็นเราที่ดีจริงๆร่วมกัน คือไอการเป็นพวกเราดีๆร่วมกันเนี่ยมันทดลองคนเดียวไม่ได้ผมเป็นคนยังไงครับเป็นคนที่นิสัยเสียมาทั้งชีวิตนะครับไม่รู้มาทั้งชีวิตเพิ่งรู้เพิ่งเข้าใจเพิ่งเกิดใหม่เพิ่งเริ่มทดลอง ในวันที่14สิงหาคม2566เพื่อเป็นกำลังใจครับ นึกภาพครับคนที่คิดสมาร์ทโฟนเครื่องแรกของโลกแล้วเขาไม่ใส่ใจทำให้มันเกิดขึ้นเขาไปทำปุ๊บเนี่ยให้เป็นแบบขึ้นมาเลยเนี่ยมันไม่สำเร็จนะครับเขาต้องมาคิดค้นทดลองใหม่อ๋อมันขาดตรงนี้ต้องเพิ่มตรงนี้นะครับเช่นเดียวกันครับการที่จะเป็นตนดีทีมดีแล้วก็ทั้งปวงรอบตัวเราเนี่ยดีขึ้นเนี่ย มันต้องทดลองครับแต่พอมันเป็นแบบอย่างแล้วนะครับมันเหมือนกับสมาร์ทโฟนหรือรถยนต์คันแรกเนี่ยพอมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันมีการพัฒนาต่อยอดกันไปนะครับแล้วก็จะมีคนมาพัฒนาต่ออีกเยอะมากมันคืออะไรครับอยากให้มองว่าตนดีทีมดีทั้งปวงทยอยดีเนี่ย เป็นลักษณะของ แบบอย่างที่ดีแล้วจะเป็นเนื้อนาบุญแล้วเรายังสามารถนำองค์ความรู้ในการที่จะเป็นตนดีทีมดีทั้งปวงทยอยดีเนี่ย มาทำเป็นสื่อเป็นตำรานะครับนำองค์ความรู้ภูมิปัญญามาทำเป็นสื่อตำราให้ญาติได้ดูได้อีกเท่านั้นยังไม่พอครับเคยเห็นไหมครับเวลาที่ มีคนร้องเพลงเก่งๆแล้วเขาไปสร้างศูนย์การฝึกหัดตามห้างต่างๆเพื่อสอนคนให้ร้องเพลงเก่งไปด้วยฟุตบอลเนี่ยมีการสร้างศูนย์ฝึกหัดเช่นเดียวกันครับการที่ ตนดีทีมดีทั้งปวงทยอยดีเนี่ย ก็จะสามารถสร้างศูนย์ฝึกหัดให้คนสมัครใจเดินเข้ามาสมัครใจเลยนะครับไม่ต้องไปบังคับแล้วพร้อมที่จะกลายเป็นตนดีทีมดีทั้งปวงทยอยดีสร้างศูนย์ฝึกหัดได้เท่านั้นยังไม่พอครับนึกภาพครับชุมชนหมู่บ้านแห่งหนึ่งอาจจะไม่สามารถทำแผงโซลาร์เซลล์ได้เองแบบดีๆคือโซลาร์เซลล์ทุกวันนี้จะต้องแปลงมาเป็นใช้กับหลอดไฟซึ่งใช้กับไฟบ้านปกติแต่เราทำให้ครบวงจรกว่านั้นได้ไหมทำให้เป็นภูมิปัญญาที่สมบูรณ์กว่านั้นได้ไหมแปลงจากอุจจาระซึ่งจะกลายเป็นก๊าซเหม็นก๊าซมีเทนเนี่ยให้กลายเป็นพลังงานนะครับแปลงมาเป็นไฟฟ้าได้อีกทีนึงอุจจาระนะครับกลายเป็นไฟฟ้านะครับแปลงพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยมาใช้ได้อย่างหลากหลายนะครับทำให้พื้นที่นั้นสมมติว่าหมู่บ้านนั้นเนี่ยมาใช้ภูมิปัญญาผมเรียกว่าภูมิปัญญาของการพึ่งพาตนเองได้ดีจริงๆแบบครบวงจร หมู่บ้านนั้นตำบลนั้นอำเภอนั้นอาจจะทำไม่ได้แต่เมื่อมี หมู่บ้านตำบลอำเภอต้นแบบเสร็จแล้วเขามีทีมงาน พร้อมเครื่องมือและปัจจัยต่างๆเนี่ยยกทั้งทีมงานและเครื่องมือและปัจจัยเนี่ยไปช่วยชุมชนนั้นเลยไปช่วยหมู่บ้านนั้นเลยไปช่วยตำบลนั้นเลยนะครับช่วยแรกๆช่วยติดตั้งอะไรบางอย่างเสร็จแล้ว ก็ถอนออกมาบางส่วนอาจจะเหลือคนหรือ2คนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงต่ออาจจะมีการติดต่อกันทางไลน์แล้วก็เพื่อส่งต่อข้อมูลเป็นพี่เลี้ยงต่อจนชุมชนหมู่บ้านตำบลอำเภอนั้น ก้าวไปสู่การพึ่งพาตนเองได้ครบวงจรแบบดีๆแบบงดงามน่ารักเป็นการติดตั้งชีวิตที่ดีให้กับตำบลอำเภอนั้นๆผมถึงได้บอกต่อวิดีโอนี้ไปทุกวันนะครับคือทีแรกผมอาจจะตั้งใจอัดเป็นวิดีโอสั้นๆแต่เพื่อให้ญาติเห็นว่า มันเป็นไปได้ผมทำไม่ได้นะผมก็เลยกราบขอร้องเขาว่าบอกต่อวิดีโอให้ผมหน่อยเพราะผมอยากเจอใครสักคนซึ่งเรามาเริ่มต้นด้วยกันทุกท่านครับ รถยนต์คันแรกในหัวคนเนี่ยมันไม่ได้ซับซ้อนนะครับแต่มันซับซ้อนคันแรกนะครับไม่ซับซ้อนแต่มันซับซ้อนเพราะการต่อยอด สมาร์ทโฟนเครื่องแรก มันซับซ้อนนั่นแหละนะครับแต่มันก็ไม่ได้ซับซ้อนมากแต่สมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุดของพ.ศ.นี้ของปีนี้ของเดือนนี้เนี่ย มันซับซ้อนเป็นอย่างมากและมีคุณภาพสูงอย่างมากเช่นเดียวกันครับ ชีวิตของคนเราที่จะดีมันเป็นวิถีใหม่นะครับเป็นวิถีที่น่ารักมากๆนะครับคนเราจะไม่นินทากันจะไม่อะไรแต่จะหันมาใส่ใจภายในให้ดีนะครับจะไม่มองกับแบบเปรียบเทียบมากนักอย่างเช่นคนนั้นหน้าขาวคนนั้นหน้าดำนะครับคนนั้นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้จะไม่เปรียบเทียบเพราะอะไรครับเพราะว่าเขาไปเล่นกับความรู้สึกตนเองจนรู้ว่า จะหน้าดำหน้าขาวจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันเป็นปัจจัยที่เป็นปัจจัยรองลงไป แต่ท้ายสุดแล้วเนี่ย มันคือแก่นชีวิตมันคือความซื่อตรงจริงใจมันคือการที่เราฉลาดพัฒนาความรักรู้สึกดีระหว่างกันมันคือการพัฒนาปัญญาจากขั้นพื้นฐานให้เป็นปัญญาที่ยกระดับยิ่งยิ่งขึ้นมันคือการยกระดับจิตนะครับมันคือ หลายสิ่งหลายอย่างบางครั้งนะครับคนเราเนี่ย ไม่แน่นะครับ บางคนอาจจะมีฉลาดมีลูกบ้าแบบดีๆอย่างเช่น หันมาตื่นนอนแบบดีๆนะครับตื่นนอนอย่างมีความสุขแล้วบอกว่าต่อไปนี้เนี่ยฉันจะดีฉันจะดีด้วยความรักด้วยความซื่อตรงจริงใจด้วยปัญญาบอกตัวเองทุกวันนะครับแล้วสิ่งต่างๆเนี่ย มันจะไหลเข้ามาเองเป็นกฎธรรมชาติเป็นกฎแห่งแรงดึงดูดนะครับก็ กราบขอร้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ได้โปรดนะครับ บอกต่อแนะนำวิดีโอนี้ไปบ่อยๆตลอดโดยผมไม่ได้บังคับนะครับโดยพื้นฐานของการที่ท่านสามารถไปลองต่อไปดูต่อ จนกระทั่งรู้สึกได้เอง ว่า มันเป็นบุญถึงได้บอกต่อแนะนำบ่อยๆตลอดจนกลายเป็นนิสัย ขอความกรุณาครับขอบพระคุณครับไปให้ถึงจุดที่ท่านจะเห็นว่าเป็นบุญในการบอกต่อแนะนำวิดีโอนี้ขอบพระคุณจริงครับ